สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
AskMee นะคะมาเจอกันมากันเจอซะงั้น <laughs> มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้เราเกริ่นไว้ตั้งแต่เมื่อ EP ที่แล้วนะว่าเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนสำหรับคนที่อยู่ในวัยเกษียณ คือต้องบอกว่าเป็นเงินวัยเกษียณเลยนะทุกคน แต่ต้องบอกคนก่อนว่าไอหัวข้อนี้มันเป็นหัวข้อที่ปุ้นน่ะอยากจะพูด เลยต้องถามปุ้นว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นถึงแบบอยากเลือกพูดในหัวข้อนี้ขึ้นมาจ๊ะ
โอเคค่ะ อันนี้เป็นเคสจริงเคสหนึ่งของลูกค้าที่มา consult ปุ้นแบบ consult อย่างเดียว มันเป็นการแบบปรึกษาเรื่องของการจัดการเงินว่า เอ๊ะเขาจัดการเงินดีหรือไม่ดียังไงนะพี่ แล้วปรากฏว่ามันมีเรื่องราว ลากหมากหมากมายใช้ภาษาคืออะไร
มากมาย
มากมายมากมายภาษาคืออะไรวะ เอ
<laughs> สำเนียง
อ เออ มากมายแล้วคือ ปุ้นอยากจะมาคุยให้ฟังเพราะว่าเคสแบบเนี้ยคือเคสอันตรายเคสหนึ่ง
อืม
การลงทุนของคนวัยเกษียณเนี่ย คือมันจะมีลักษณะแบบนี้พี่เราจะมีตังเงิน
เยอะ
มีเงินเยอะอะเราผมว่าเยอะของแต่ละคนแล้วแต่สเกลการใช้จ่ายแต่อย่างน้อยๆนี่คือจุดจุดหนึ่งในชีวิตที่เราจะมีเงิน เพียงพอเลี้ยงดูไลฟ์สไตล์เราประมาณหนึ่งนี่คือจุดที่มีเงินเยอะแต่เผอิญยุคนี้เป็นยุคดอกเบี้ยต่ำ
ใช่ อ่า ฝากเงินไม่ได้ฝากเงินไม่รอด
มันจะฝากเงินไม่ค่อยได้ ถ้าเราไม่ได้มีเงินเยอะมากมายอะไรเงี้ย การฝากเงินมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากสำหรับคนวัยนี้ ถัดมาค่ะ ถัดมา เราอยู่ในยุคที่มี option ในการลงทุนเยอะ
เยอะ <laughs>
เยอะแบบมาก จนกระทั่งมีเคสเนี้ยเป็นเคสหลังเกษียณแล้วที่ มีเวลาไง แล้วก็ดันชอบการลงทุนด้วย ตัวเจ้าตัวชอบการลงทุนด้วย
อืม
ก็เลยตัดสินใจไปลงทุนในforex
ค่าเงิน
ก็มี future
เยอะ
ลงทุนใน future ก็มีอะไรเงี้ย ก็มีเงินก้อนก้อนหนึ่งเอามาจัดสรรแล้วก็มาลงทุนในส่วนนี้ใช่ปะเสร็จปุ๊บคือไม่ใช่ไม่ได้บอกว่า forex หรือ future ไม่ดี เพียงแต่ว่า type ของความเสี่ยงเนี่ย สินค้าพวกนี้มีความเสี่ยงสูง
โอ้โห
สุดท้ายเคสเนี้ยมีเงินประมาณ3
มาก
ล้าน
เที่ยวไปลงทุนใช่ไหม
ปัจจุบัน ที่เอามาลงทุนเป็นเงินต้น
อ่า
ปัจจุบันตอนเนี้ย เหลือต่ำล้าน ประมาณแสนปลายๆแบบหลักแสนแต่ว่าเกือบเกือบเกือบล้านอะเกือบเกือบล้านแต่
180,000 190,000อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ถึงล้านแน่นอน
ไม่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  800,000 8-9 แสนอะเงี้ย700,000 800,000 900,000เงี้ยแต่มันหายมาจาก3
อ๋อ
ล้านเนอะพี่
โหมันคือหายไปเกือบเกือบ75
70% เออ
70%น่ะเออ
ถูกคือมันเยอะมาก พอเป็นภาพนี้ คนเกษียณอะมันเจ็บนะมันเจ็บปวดเพราะว่าเงินกว่าเขาจะสะสมอะมาได้ให้เป็นตัวเลขเนี้ย มันหายไปจนน่าตกใจอะ
อืม
คราวนี้ปุ้นก็เลยชวนคุยว่าเฮ้ยในสิ่งที่มันหายไปแล้วเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วปุ้นก็ทำอะไรแทนไม่ได้ละแต่เราอยากจะชวนกันดึงสติว่า
อืม
ในการที่เราจะ search for yield หรือหาผลตอบแทนเนี่ยผลตอบแทนเท่าไหร่ ที่เราคิดว่าโอเคสำหรับการหา
โอ้โหแต่มันก็ค่อนข้างบีบนะเพราะว่าถ้าดูจากจำนวนเงินต้นที่มันหายไปอ่ะ การที่จะสร้างผลตอบแทน
ยากยากที่มันจะกลับไปคืนปุ้นบอกเลยว่า 80% 90% ที่มันทำกันแบบมหาศาลมันยากที่จะกลับไปคืนแต่ปุ้นว่าสิ่งที่มันหายไปแล้วอ่ะคิดซะว่าทำเงินหล่นนะคือจบมันไปอย่าไปคือจบมันไปแม้ว่ามันแม้ว่ามันจะเจ็บอ่ะปุ้นเข้าใจแต่ว่าคือสุดท้ายเราก็ต้องมา
อืม อย่าคิดถึงมันอีก
manage สิ่งที่เรามีอ่ะ ถ้าเรามัวแต่โฟกัสสิ่งที่มันไม่มีมันก็จะทุกข์แบบกับสิ่งที่หายไปมากมาย
ถูก ทำอะไรต่อไม่ได้
ใช่แต่ถ้าเกิดเรามาโฟกัสกับสิ่งที่มีตอนนี้โอเคจากบทเรียนที่ผ่านมาเรามาจัดสรรเงินกันใหม่นะในการ
อืม
เกษียณอายุคราวนี้ปุ้งก็เลยตั้งคำถามว่าเราเท่าไหร่ ที่คุณแม่นี่เป็นเคสแบบ วัยคุณแม่นิดนึงที่คุณแม่คิดว่าแบบโอเคคุณแม่ก็จะไม่ค่อยมีประเด็นหรอกปุ้งบอกว่างั้นอย่างนี้หนูพาดูแบบนี้ค่ะพี่หนูพาดู
อืม
Index Fund MSCI World นี่แหละเป็นยาสามัญประจำบ้านของหนูละ หนูแค่พาดูเป็น benchmark ก่อนว่าจริงๆการที่คุณแม่ท่านนี้ไปลงทุนใน Forex หนูถามจริงๆว่าแม่อยากได้ผลตอบแทนแบบระดับ 20-30% ในวัยแม่หรอ
จริงๆเหรอ
ใช่ในวัยแม่หรอในการที่ต้องสร้างความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นมาแบบ 20-30% หรอ ถ้าไม่ใช่หนูขอพาดูในสิ่งที่มันเป็นหุ้นแบบกลางๆเราคุยกันไป EP ที่แล้วเนาะว่าpassive fund หรือ index fund เนี่ยมันเหมือนมันคือค่าเฉลี่ยจุดเริ่มต้น level 1ของกองทุนหุ้น
อืม
คราวนี้หนูพาดูเฉพาะ level 1ก่อนว่าเนี่ย level 1เนี้ยลักษณะแบบเนี้ยคุณแม่โอเคไหม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเวลาพอผู้สูงอายุเห็นผลตอบแทนที่เป็น world index อะเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเงินมันโตประมาณเนี้ยสำหรับเขาอะ โอเคแล้ว
ก็โอเค
เขาไม่จำเป็นต้องขึ้น level 2 level 3ของกองทุนหุ้นด้วยซ้ำที่ต้องเป็น growth จัดๆไม่จำเป็นต้องเป็นขนาดนั้นก็ได้การที่เราบอกว่าวัยเกษียณต้องลงทุนในหุ้นน่ะคือเรามีสัดส่วนในหุ้นเราเคยคุยกันว่า
อืม
60-40 จำได้ไหมพี่เป็นตัวเลข benchmark ประมาณว่าเราควรจะถือหุ้นอย่างน้อยๆอ่ะ
โดยประมาณ
สัก 60% นี่คือตัวเลขที่เรา ให้กันไว้เป็น guideline หรือเอา100ลบอายุก็ได้อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขการถือครองสัดส่วนหุ้นคราวนี้ปุ้น
ก็ได้
zoom in เข้าไปในคำว่าหุ้นน่ะ หุ้นในมุมเนี้ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นหุ้นแบบต้อง growth ระดับสุด
High growth อะไรอย่างนั้น
คือจริงๆมันเป็นแค่ตะกร้าหุ้นที่มีทั้งหุ้น growth หุ้น value มีธุรกิจหลากหลาย
เอาเลยก็ได้อืม
ปนๆอยู่เพื่อให้การเติบโตของเงินเนี่ยมันโตขึ้นมาได้บ้างในระยะยาวแต่เราไม่จำเป็นต้องเติบโตในระดับ2%
อืม เก่ง
3% ให้มันสุด 20% 30%
20% อ่ะ
20% 30%ให้มันเสี่ยงสุดไปขนาดนั้นไงนี่คือ point หนึ่งที่หนูหยิบมาจากเคสลักษณะนี้ที่มันเป็นความผิดพลาดอย่างหนึ่งแล้วก็ อยากจะชวนคุยว่ากองทุนหุ้นสำหรับคนวัยเกษียณเนี่ย คือต้องระมัดระวัง สูงสุดที่ขนาดกองทุนอย่าง growth สุดๆอะที่เราชอบคุยกันกอง
อ่ะ
growth ระดับสุดอะหนูว่ายังอันตรายนิดนึงถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้มีเงินแบบ
อืม
budget เอามาลงทุนหวือหวาที่มันไม่เกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์อะ
อ่ะ
คือถ้าเป็น คนที่ต้องบริหารเงินแล้วเกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่อะคือคนที่มีรวยมากๆใช้คำนี้ละกันแบบมี wealth สูงๆอะหนูก็เก็บเขาไว้เป็นอีกเคสหนึ่งนะแต่คือ
โอเค
ถ้าเราเป็นเคสแบบต้องบริหารจัดการเงินใช้จ่ายกินอยู่ของเราอะ กองทุนที่เป็นกอง growth สุดๆอะหนูอาจจะยังไม่ค่อยแนะนำด้วยซ้ำหนูอาจจะขอ keep เอาไว้แค่ไม่ index fund ก็อาจจะหา active fund ที่เราแบบสบายใจหรือเราชอบการเลือกหุ้นของเขาสักกองหนึ่งแต่เราควรจะ
ติด อืม
blend กันมีทั้งหุ้นที่เป็น growth ทั้งหุ้น value คือหุ้นมีธุรกิจที่หลากหลายหน่อยไม่ใช่แบบโอ้ tech จ๋า tech คือมันอาจจะไม่เหมาะ กับวัยหรือเงินของเราอะพี่
ปุ้ยกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ต้องไปดูเลยเนาะว่าไอ้เงินเกษียณของเราอ่ะมันไม่ควรจะต้องเสี่ยงเกินไปแล้วคือทุกคนแยกก่อนนะว่าเงินก้อนที่เรากำลังพูดถึงกันนี่คือเป็นเงินที่ใช้ในวัยเกษียณ
อืม
แต่ถ้าสำหรับบางคนที่เขาอาจจะแยกกันไปนะว่ามีเงินเกษียณก้อนนึงกับอีกก้อนนึงเป็นเงินที่แบบอยากจะเอาไว้ลงทุนแบบสามารถรับความเสี่ยงได้อะเพราะเดี๋ยวนี้มันจะมีคนแบบเกษียณที่เขาสามารถลงทุนได้อะไรเงี้ยแยกก้อนกันนะแต่ไอ้ก้อนที่เป็นแบบสำหรับเกษียณจริงๆใช้จ่ายเพื่อการเกษียณจริงๆเลยเนี้ยเราเห็นตรงกันนะพี่ก็เห็นตรงกับปุ้ยนะว่ามันไม่ควรจะต้องเสี่ยงแบบ สร้างผลตอบแทน 20% มันก็ดูแบบ คือลองคิดดูทุกคน ถ้าเกิดสร้างผลตอบแทนได้ 20% แล้วมันมีโอกาสลงไป 20% สมมุติเป็นเงินอะเคสของคุณแม่คนนั้นเนาะ3ล้าน 20% ของ3ล้านก็คือหายไปแล้วจ้า
อืม 600,000
600,000 รับได้เหรอกับเงินก้อนที่มันแบบหายไปขนาดนั้นถ้ารับไม่ได้ก็เนี่ยกลับมาอย่างที่ปุ้นบอกไป passive index ไป active อะไรพวกนี้ก็ยังพอได้อยู่เนาะที่เขาไม่ต้องเลือกแบบมีการเบลนกันมาให้แล้วสรุปแบบนี้ถูกไหม
ถูกค่ะใช่ที่คือสิ่งที่ ปุ้นอยากจะแบบ point out สำหรับคนวัยเกษียณเพราะว่าเคสนี้เป็นเคสจริงแล้วที่ปุ้นเห็นความเจ็บปวดแล้วปุ้นรู้สึกเจ็บแทน คือแบบมันเจ็บเฮ้ยมันเจ็บ3 ล้านหายแบบ
เก็บมาตั้งนานนะ
1 ล้านอ่ะเออมันเจ็บจริงนะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นอะไรที่
เอ๊ะ
เออน่ะมาคุยกันให้เป็นบทเรียนละกันหนูอยากให้เป็น case study ค่ะ
เคสนี้อายุเท่าไหร่นะปุ้น
ประมาณ60ประมาณสัก63 64
แต่มันจะมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะปุ้นจากเคสนี้นะพี่ว่าต่อไปเนี้ยคนที่มาวางแผนเกษียณกับปุ้นน่ะแล้วก็คนที่เขาอยากจะวางแผนว่าเกษียณจริงๆอ่ะอายุมันน่าจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเนาะ แบบ50ก็อยากเกษียณแล้ว45ก็อยากแล้ว40เลยอย่างเงี้ยเผลอๆน่าจะสักพักเดี๋ยวจะมีเคส35อยากเกษียณมาให้ปุ้นช่วยจัดก็ได้นะ
แต่เพิ่งเคยเจอ45
อ๋อ
พี่เกษียณเลยได้ไหมอันเนี้ยเคยเจอ45
<laughs> เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆไปแต่ถ้าเกิดใครนะคะลองดูคือแผนที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแบบอาจจะตรงกับคนดูบางท่านหรืออาจจะไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่แปลกอยู่แล้วกับการที่แผนแต่ละท่านมันจะไม่เหมือนกันเนาะอย่างที่บอกไปค่ะว่าอย่างปุ้นเองเขาก็จะทำหน้าที่ในการดูแลเป็นเคสเป็นเหมือนพี่ชอบใช้คำว่าเป็นช่างตัดสูท ที่มันต้องแบบ made to order ให้แบบฟิตจริงๆพอดีจริงๆของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือหน้าที่ของข้าวปุ้นนั่นเองนั้นถ้าเกิดใครอยากใช้ข้าวปุ้นช่วยดูแลนี้ก็ยังได้อยู่เนาะ
อ่า
LINE แอด MeeMoney
ได้อยู่ค่ะแต่ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างเต็ม capacity หนูบอกเลยพี่เริ่มจะไม่ค่อยเริ่มจะแน่นนิดนึงแน่นนิดนึงปุ้นก็กำลังคิดว่าปีนี้คงต้องมีโปรเจกต์อะไรที่ทำให้ปุ้นช่วยทุกคนได้มากขึ้นแต่เดี๋ยวปุ้นขออุบไว้ก่อนรอไว้ก่อนเพราะว่าด้วยปริมาณ
<laughs> เดี๋ยวรอ
คนที่เข้ามาเนาะทำให้ปุ้นเห็นจริงๆว่ามันยังมีความต้องการแล้วก็ปัญหาหรือความเข้าใจเรื่องการเงินยังอยู่พอสมควรอยู่พอสมควร
โอ้ ได้งั้นวันนี้พอเท่านี้เดี๋ยวไว้รอคลิปหน้าเราจะมาคุยเรื่องอะไรกันใหม่เนาะสำหรับวันนี้แต่ละก็คุณขอลาไปก่อนแล้วขอบคุณทุกท่านเลยสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าใครมีคำถามอย่าลืมส่งมาที่
add ไลน์นะคะ @MeeMoney นะคะหรือว่าจะดูที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้เหมือนกันนะคะจะมีการทิ้งลิงก์เอาไว้นะคะสามารถกดที่ลิงก์แล้วก็ add friend เพิ่มเพื่อนกันได้เพื่อติดต่อสอบถามถามคำถามเข้ามาในรายการ AskMee แบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ
ส่งคำถามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ